สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเก๋แล้วนะคะ วันนี้ครูเก๋นะคะจะพาเด็กๆนะคะ มาวาดโครงร่างของใบไม้กันค่ะ แล้วก็เราจะพัฒนากล้ามเนื้อมือโดยการใช้กรรไกรตัดเป็นรูปร่างใบไม้ที่เราวาดออกมานะคะเด็กๆ ซึ่งเป็นงานศิลปะนะคะ อาจจะทำให้เด็กได้เพลิดเพลินนะคะลูก ค่ะ เราไปดูครูเก๋ทำกันเลยนะคะ เด็กๆก็มีไม่เยอะเลยนะคะ มีใบไม้หนึ่งใบ ซึ่งครูเก๋ได้เลือกออกมาแล้วนะคะ เด็กๆเขาก็สามารถเลือกใบไม้ของตัวเองได้นะคะลูก แล้วก็ดินสอแล้วก็กระดาษนะคะ สีขาว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มวาดโครงร่างกันเลยนะคะ โดยการทาบลงไปนะคะ ทีละส่วนนะ ปึ๊บ เป็นการวาดโครงร่างนะคะ ผ่าน ใบไม้ของจริงของเรานั่นเองนะคะลูก ได้ซีกแล้วค่ะ จะเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ เรามาดูกันสิว่าครูเก๋จะวาดได้เหมือนจริงไหมเอ่ย ต้องเหมือนสิคะ ว้าว เป็นไงคะเด็กๆ ใบไม้ที่ครูเก๋ได้วาดโครงร่างของเขาออกมาแล้วนะคะ มีความคล้ายกันไหมคะลูก คล้ายกันเนาะ ต่อไปค่ะ เราจะมาวาดโครงร่างก้านใบของเขานะคะ นี่คือก้านใบค่ะเด็กๆ ก้านเปิด เราจะวาดยาวไปเลยค่ะเด็กๆ วืด นี่ค่ะคือก้านใบของเขานะคะ เราจะวาดเป็นคู่นะคะ นี่ค่ะเด็กๆก้านใบนะคะ พอเห็นเป็นรูปร่างใบไม้หรือยังคะลูก ต่อไปเราจะมาวาดเส้นใบนะคะ ให้กับใบไม้ของเรานะคะเด็กๆ ซึ่งเป็นเส้นเล็กๆนะคะ มีเป็นสังเกตดูเขาจะมีเป็นคู่นะคะเด็กๆ วาดกันเลยค่ะ หนึ่งคู่ละ จุดเส้นเดียวเลยเด็กๆ นี่ค่ะ นี่คือเส้นใบของเรานะคะเด็กๆ นะคะ เราก็ทำการ ระบายสีค่ะเด็กๆสามารถระบายสีได้นะคะลูกนะคะ แล้วก็ทำการตัด ครูเก๋ขออนุญาตตัดนะคะ มาดูการตัดกันเลยค่ะ ตัดตามเส้นเลยนะคะลูก นี่ค่ะเด็กๆนี่คืออะไรคะ ใบไม้นะคะรูปอะไรเอ่ยที่เราเรียนกันไปแล้ว รูป ไข่กลับนะคะเด็กๆสามารถไประบายสีเพิ่มเติมได้นะคะลูก นี่ค่ะเราได้ใบไม้แล้วเรามาทาบสิ ก็จะมีความคล้ายเท่าๆกันนะคะ แล้วลองเอาใบไม้ไว้ข้างบนสิคะลูก จุ๊บ ค่ะเด็กๆ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกทักษะการวาด วาดโครงร่างของใบไม้นะคะ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อมือและตาที่ประสานสัมพันธ์กันในการตัดให้เป็นรูปออกมานะคะเด็กๆซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูกหนูลองไปฝึกทำกันดูนะคะ สามารถนำใบไม้รูปอะไรก็ได้ที่อยู่ที่บ้านของตัวเองทั้งอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านนะคะเด็กๆสามารถ เด็ดมาได้1ใบนะคะแล้วก็มาทำกิจกรรมค่ะ บ๊ายบาย